ประวัติหลวงปู่จันทาถาวโร ตอนภาวนาสู้เสือ วันที่ 2ตอนเช้าไปบิณฑบาตมา แต่ไม่ฉัน เอาละวันนี้ไม่ฉันข้าว ถ้าจะถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูปูเสือให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกกาลสมัยแล้ว ไอ้เจ้าเสนียดจันไรคือร่างกายนี้ มันก็จะนำแต่ของเสนียดจันไรมาให้คือ แก่ เจ็บ ตายนั่นแหละ ก็เลยเร่งรัดพัฒนาทำความเพียรเดินจงกรมยืนภาวนาวันยังค่ำ พอค่ำมาก็ไหว้พระสวดมนต์เสร็จก็เข้าที่นั่งภาวนาต่อ จิตก็รวมใหญ่อีก วาระที่สองนี้ลงไปถึงขั้นอุปจารสมาธิ แน่นแฟ้นอันดีเลิศประเสริฐ เรื่องความกลัวเสือช้างผีไม่มี ปัญญาสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นอีก โอ้ มาเถิดเพื่อน มา เป็นครูอาจารย์สอนคนโง่ ไอ้คนโง่หลงสมมุติไปตามโลก ว่าจะตายอย่างโน้นตายอย่างนี้ ผีเจ้าเข้าสิง ช้างเสือกิน ถ้ากรรมดีมีแล้ว ไปนอนใต้คางเสือมันก็ไม่กินหรอก หรือไปนอนใต้ท้องช้างมันก็ไม่เหยียบหรอก นั่นแหละพิจารณาแล้ว พิจารณาเล่า ล่วงเข้าไปถึงเที่ยงคืน มีเทพบุตรองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นรุกขเทวดามาบอกว่า ท่านท่านอย่าเพิ่งกลัวนะ แมวใหญ่ ผมบอกให้มารักษาท่าน ตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆ อีก 2-3 ตัวอยู่ห่างไกลออกไป คอยร้องคำรามไว้ สัตว์ทั้งหลายได้ยินเสียงเสือใหญ่ร้อง มันก็กลัว ไม่เข้ามาหรอก ผมกับท่านกับแมวใหญ่นี่เป็นญาติกันมาแต่ภพก่อน ทีนี้เมื่อเห็นญาติมาเยี่ยมญาติมาเจริญธรรมจะปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้ เป็นบาป ก็ต้องมาพิทักษ์รักษา เพราะเคยมีบุญคุณกันมาแล้ว แมวใหญ่นั้นไม่ทำอันตรายหรอก ออกไปขี่หลังมันก็ได้ โอ้ยไม่เอาหรอก สัตว์หน้าขน จะไว้ใจได้หรือ นั่นแหละเมื่ออำนาจสมาธิธรรมเกิดขึ้นแล้ว เรื่องกลัวนั้นไม่มี และความหิวโหยอ่อนเพลียและเหี่ยใจจากการอดนอนผ่อนอาหารก็หายหมด สมาธิธรรมเกิดขึ้นแล้ว ความกล้าหาญชาญชัยทุกอย่างก็เกิดขึ้น อาจหาญร่าเริงเต็มที่ ตอนเสียงธรรมชนะเสียงทั้งปวง การภาวนาตามป่าเขาลำเนาไพร ในถิ่นทุรกันดารและมีภัยอันตรายรอบด้านนั้น หลวงปู่เล่าว่า เรามาอยู่ที่นี่ก็กันดารนะ กันดารที่สุด จะพึ่งใครไม่ได้ทั้งนั้น พระที่ไปด้วยกันก็ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะ แยกกันไปอยู่คน อยู่ไกลกัน เข้าใกล้กันไม่ได้ แสดงว่าเป็นคนขี้กลัว เมื่อมันไม่ได้พึ่งอาศัยแล้ว มันก็ใจประมาทก็เกิดขึ้น ฉะนั้นจึงแยกกันอยู่ นั่นแหละ ก็พึ่งอะไรไม่ได้ทั้งนั้น กลางวันเดินจงกรมตั้งแต่ฉันเช้า แล้วไปถึงเที่ยงวัน ยืนแล้วก็นั่ง แล้วก็เดินไปถึง6 โมงเย็น แล้วก็ทำกิจวัตรปัดกวาดทำความสะอาดบริเวณรอบๆสถานที่นั้น แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็มาเดินจงกรม จนถึง3 ทุ่มพอ3 ทุ่มแล้วเข้าไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญบุญกุศลส่งไปให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่อุปัชฌาย์อาจารย์ทายกทายิกาทุกทั่วหน้า เทพเจ้าเหล่าเทวาทุกทั่วหน้าที่มาอยู่สถานที่นี้ขอจงได้รับส่วนบุญนะ สาธุปุญญัง อุทิศทานังสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกทั่วหน้าจงได้รับกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้แล้วนี้คืนนั้นเมื่อเจริญพุทธมนต์แล้วเสียงทั้งหลายก็เงียบเสียงอะไรที่ดังสนั่นหวั่นไหวมันก็เงียบ เสียงนกเสียงสัตว์เสียงกวางเสียงฟาน มันก็เงียบสงบหมด พออุทิศส่วนบุญเสร็จ เสียงนั้นก็เงียบสงัดไปตลอดคืนยันรุ่ง นั่นแหละเพราะอำนาจมนต์ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นั่นชนะหมดเสียงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เมื่อเข้าที่นั่งภาวนาต่อไปจิตกับสติกับปัญญากับกายสัมพันธ์มิตรกันอยู่ ไม่นานจิตก็รวมสงบเฉียดเฉียดแล้วพูดขึ้นว่าการเจริญธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเครื่องชำระเหลากิเลสออกจากดวงจิตได้ เคาะเข็นเวรร้าย กรรมชั่วช้าลามกนั้นก็ตกไปหมดไม่เหลือเศษอยู่ได้ นั่นแหละเสียงต่างๆนานานั้นสู้เสียงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้อันนี้เป็นเสียงที่คมกล้าฝ่าฟันอุปสรรคได้และเป็นเสียงสะอาดอ่อนโยนทั้งสัตว์ทั้งหลายได้ยินแล้วก็ใจอ่อนใจเบิกบานล่าเริงบันเทิง เขาก็สาธุการเท่านั้นนี่แหละเป็นเสียงที่ดีเลิศประเสริฐอย่างนั้น จิตพูดขึ้นมาว่า ตอนที่ 4อะไรก็เป็นธรรม ทีนี้เมื่อจิตได้พิจารณาไตรลักษณ์แจ้งประจักษ์พร้อมทั้งอดนอนผ่อนอาหาร ทุกมันเกิดขึ้นเผามันเผากายและก็เผาจิตด้วยจิตก็ไม่ไปไหนอยู่กับที่พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเห็นอะไรทุกอย่างก็เป็นธรรมทั้งนั้นเสียงช้างม้ามันร้องก็เป็นเสียงธรรมเสียงผีกองกอยสมอยดงมันร้องก็เป็นเสียงธรรม เสียงเสือมันร้องก็เป็นเสียงธรรม เสียงนกเขาไฟมันร้องโอ๊ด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 เถิดมันก็เป็นธรรมถึงใจนั่นแหละอะไรก็เป็นธรรมใบไม้ร่วงลงไปก็เป็นธรรม โอ้ สังขารทุกประเภทหนอใบไม้นั้นแต่ก่อนมันก็นุ่มหนุ่มแน่นเหมือนกันนานเข้ามันก็แก่แก่แล้วมันก็ร่วงลงจากขั้วสู่พื้นดิน จะเอากลับมาติดตามเดิมอีกไม่ได้เพราะมันหมดเครื่องติดแล้วอันนี้ฉันใด สังขารภายนอกเป็นธรรมเป็นครูสอน สอนเราให้รู้สังขารภายใน มันก็ล่วงเลยไปทุกวันคืนล่วงไปจากความเป็นเด็ก ล่วงไปจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นพ่อคนแม่คน ล่วงไปถึงสภาพปู่ย่าตายายอีกเนื้อเหี่ยวหนังเป็นเกลียวล่วงไปถึงนั่นแล้วจะว่าอย่างไรหายใจก็ไม่อิ่มไปมาก็ไม่ได้ตามใจหมายหลังก็ไม่คดโก่งลงไปอะไรก็หมดอ่อนเพลียและเหี่ยใจนี่แหละข้อสำคัญจงพิจารณาดูให้รู้ ตอนที่ 5 ผีป่ง ที่ผาอีเมย เมื่อพักภาวนาอยู่ที่ดงผาลาดพอสมควรแล้วได้ข่าวว่าที่ผาอีเมยบ้านดงนาซอนอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร มีผีโป่งดุร้ายมากเขาว่าถ้าไปที่นั่นแล้วระวังให้ดีนะมันจะหักคอกิน ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำพร่ำสอนว่าเรื่องการเจริญสมณธรรมนั้นให้ไปสู่สถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่เผ็ดร้อนแล้วก็เจริญภาวนามันก็เยือกเย็นจิตสงบได้เร็ว บางภูมิบางสถานที่เป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์โขโมลีไร้กาจทำพิษต่างๆนานาแต่แล้วท่านก็สอนว่าเมื่อไปอยู่สถานที่นั้นก็จงชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะไม่เป็นอันตรายเขาทั้งหลายเหล่านั้นก็รู้เหมือนกันว่าเป็นพระปลอมหรือพระจริงนั่นแหละ ก็เลยออกเดินทางไปถึงที่นั่น ก็เป็นเวลาเย็นแล้วทำที่พักไม่ทันก็เลยอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ค่ำนั้นก็ไม่เดินจงกรมเพราะเดินทางไกลมาแล้ว พอ6 โมงเย็นกว่าๆก็มีเสียงเหาะขึ้นมาทางโคนโป่งนั้น ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พุ่งลงมาทางหัว ทุ่งทางโน้นเสียงดังตึ้ง ราวกับว่า ทุ่งมันจะพังทลาย ไม่นานก็กลายเป็นไฟไหม้ป่าแดงจ้า เข้ามาไฟป่าก็ลุกลุ่งโลดใกล้เข้ามามันจะทำให้ตกใจกลัวจนเป็นบ้าวิ่งหนีเข้าป่าไป โอ้นี่หรือที่เขาว่าผีป่งผา ผีป่งผาอีเมยมันร้ายถ้าใช่จริงๆก็มาหากันวันนี้ เราก็มาเพื่อว่าจะเจริญสมณธรรมหรอกไม่ได้มารบกวนหวังยึดเอาสถานที่ของใครทั้งนั้น เอานะมาลองดูกันว่า คาถาอาคมของใครจะเก่งกว่ากัน เราจะได้รู้กันว่า อาคมของศาสนาจะดีเพียงใด จะปราบผีร้ายได้ไหม พอไฟใกล้มาเข้ามาในระยะประมาณ1 เส้น หรือ20 วาเท่านั้นก็อ่านคาถาว่า อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ตะโจพระพุทธเจ้าขอจงมาเป็นหนัง มังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออัฐิพระสังฆเจ้าจงลงมาเป็นกระดูกตะลิเพชรคงคงอิสวาหะสวาสุสวาอิพุทธปิติอินะมะอะอุมิ นะมะพะทะนะโมพุทธายะพุทโธกั้ง ธัมโมบังสังโฆปิดจบแล้วก็เป่าพึบ ไฟนั้นก็แตกกระจายไป สีแดงๆหายไปกลายเป็นสีเขียววิ่งเข้าโคนโป่งไปเลย คืนนั้น 3 ทุ่มกว่า มีโยมบ้านดงนาซอนเข้ามาหา บ้านดงนาซอนเป็นหมู่บ้านเล็กๆ มีประมาณ 12 หลังคาเรือน ตั้งอยู่กลางดงผาลาด เมื่อซักไซ้ไต่ถามได้ความกันว่า ก็ให้เขารักพระไตรสรณคมและศีลห้า จากนั้นก็อธิบายธรรมะให้เขาฟังบ้างเล็กน้อย เสร็จแล้วเขาถามว่า เสร็จแล้วถามเขาว่า โยม เมื่อเย็นนี้ราว 6 โมง มีเสียงเหาะขึ้นไปบนฟ้า แล้วตกลงมากลางทุ่งทางโน้น เสียงดังสนั่นราวกับทุ่งมันจะถล่มทลาย และไม่นานก็มีนิมิตเป็นไฟป่ามา อันนั้นเป็นเสียงอะไร อ๋อ ผีโป่งมันมาหาท่าน มันร้ายกาจมากนะท่าน นายพรานในเขตนี้มาล่าสัตว์ ยิงเก้งกวางแล้วมันวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้นั่น พอวิ่งตามเข้าไปดูก็เห็นผีตัวใหญ่หัวล้าน เพ้อเวอร์นั่งสูบยามวนใหญ่ เท่าแขนปู้อยู่บนจอมปลวกโคนโป่งนั้น นายพรานในเขตนี้เขากลัวกันมาก ไม่กล้าไปอีกเลยนะท่าน นั่นแหละ พอรุ่งเช้าได้ข่าวว่าผีโป่งมันไปเข้าสิงชาวบ้านแล้วมันก็พูดว่า แหม เราเป็นเจ้าของโป่งอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสโปโน่น เคยเป็นนายพรานใหญ่มาล่าสัตว์ที่นี่แล้ว ขึ้นไปนั่งบนโคนโป่งใหญ่ มีเสือตัวใหญ่ยาว 12 ศอกผ่านมา ก็เลยยิงออกไป แต่ว่าเสือนั้นไม่ตาย มันจึงกระโดดเข้ามากัดเราตาย เราหึงหวงห่วงอะไรในสถานที่นี้ เมื่อตายก็เลยกลายเป็นผีมาเฝ้าโป่งอยู่ที่นี่ นั่นแหละ พอเห็นพระกรรมฐานจีวรค้ำๆล่มๆใหญ่ๆ บาตรโตๆเดินผ่านมามีรัศมีด้วยนะ เราก็รู้ว่าพระจำพวกนี้มีธรรม ไปอยู่ที่ไหนก็จืดหมดทั้งนั้น ไม่มีใครสู้ได้ แต่เราก็สู้ด้วยฤทธิ์ด้วยคาถา คาถาของเราก็เป็นหนึ่ง ฤทธิ์ของเราก็เป็นเลิศประเสริฐไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่เราก็สู้ไม่ได้ เพราะคาถาของพระกรรมฐานนั้นเก่งกว่าเรา นั่นแหละ ก็ไปได้ชัยชนะกับผีโป่งที่นั่น ฉะนั้นเรื่องผีสางคางแดงคางดำอะไรจะไม่กลัวทั้งนั้น ทำพระไตรสรณคมนั้นเป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ผีเจ้าเข้าสิงใช้ทำน้ำมนต์กำจัดปัดเป่าหายไปได้ทั้งนั้น อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย ฉะนั้นขอให้เอาไปภาวนา เช้าเย็นอย่าได้ขาด ไปไหนมาไหนก็ภาวนาอย่างนั้น ตายแล้วอบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ จะได้ไปสวรรค์โดยเร็วพลัน นี้เรียกว่าคาถาทำพระไตรสรณคม เอาไปบริกรรมอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาท อันนี้เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้